สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Jao mae Nan tarot ค่ะ ช่องนี้เป็นการดูดวงแบบ General reading ซึ่งเป็นการอ่านไพ่แบบทั่วไป อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือไม่ตรงกับใครเลยก็ได้ค่ะ อย่าคิดจริงจังหรืองมงายให้ดูอย่างมีสติ และใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังในการทำนายนะคะ การดูดวงสามารถนำไปเป็นไกด์ไลน์ สามารถดูเพื่อเป็นแนวทาง สามารถดูเพื่อเป็นกำลังใจให้ตัวเอง สามารถดูเพื่อปรับระดับจิตใจตัวเองให้ดีขึ้น และสามารถดูเพื่อความเพลิดเพลิน คิดซะว่ามาฟังเล่านิทานนะคะ ถ้าหากท่านใดอยากจะดูดวงให้แม่นยำมากขึ้นนะคะ แนะนำดูดวงส่วนตัวค่ะ แอดไลน์มาเลยค่ะ surattana_petpo ค่ะ ฝากให้ทุกคนกดติดตาม กด Like กด Share กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆ เป็นกำลังใจให้ช่อง Jao mae Nan tarot ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ random นะคะ วันนี้นะคะก็ มาอีกแล้วนะคะ มาเสิร์ฟคุณถึงบ้านเช่นเคยนะจ๊ะที่รักก็มาในหัวข้อความทรงจำนะคะ แนนจะบอกทุกคลิปเสมอนะคะว่า random นะคะเป็นแค่การสุ่มนะคะ ไม่ใช่เรื่องราวของใครนะคะ ก็ถ้าเกิด เรื่องราวนั้นมันตรงนะคะ กับคุณก็แสดงว่าพลังงานคุณนะคะ ตรงกับไพ่นะคะ แต่ถ้าเรื่องราวนั้นนะคะไม่ได้ตรงกับคุณก็แสดงว่า พลังงานคุณไม่ตรงกับไพ่นะคะ ก็ถ้าเป็นแบบนั้นก็ถือว่ามาฟังในเล่านิทานแล้วกันนะคะ อย่าซีเรียสเนาะก็มันก็อาจจะเกิดขึ้นกับคุณในภายภาคหน้าก็ได้ ใครจะไปรู้ถูกไหมก็อาจจะมาฟังให้เป็นแนวทาง แนวคิดดีๆแล้วกันนะคะ โอเค ก็ในเรื่องของความทรงจำเนี่ยนะคะ คุณและแฟนคุณนะคะ อาจจะ มีสตอรี่ที่น่ารักน่ารักนะคะ ก่อนที่จะมาเป็นแฟนกันเนี่ย พวกคุณนะมีความทรงจำอะไรกันบ้างนะคะ ก็อาจจะมีทั้งเรื่องแบบดีไม่ดีนะคะ มันก็ต้องมีทุกคนนะคะ เพราะว่าความทรงจำทุกคนนะคะ ถ้าจะเป็นแฟนกันหรือว่าเริ่มจะมีแบบความสัมพันธ์กันนะคะ มันก็ต้องมีสตอรี่ที่น่ารัก หรือว่าสตอรี่ที่ ดุเดือดแบบเผ็ดพริกร้อยเม็ดหรือพริก พันเม็ดหรือว่าอะไรก็ตามนะคะ เผ็ดเหมือนพริกแบบว่า เป็นสิบส่วนก็ได้ อันนี้ก็ไม่รู้นะจ๊ะ ก็อันนี้คือเกริ่นให้ฟังนะคะ ว่าความทรงจำมันก็น่าจะ ประมาณนี้ แต่ว่าแนนก็ไม่รู้ว่าไพ่นะคะที่เปิดนะคะจะเป็นแบบแนนเกริ่นหรือเปล่านะจ๊ะ ก็ลองฟังดูว่าความทรงจำของพวกคุณนะคะ คืออะไรนะจ๊ะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีความทรงจำแบบนี้นะจ๊ะ โอเค ไปต่อกันกับการทำนายกันเลยจ้า มาดูซิว่าสถานการณ์นะคะ ก่อนความทรงจำเนี้ย เป็นยังไงนะ The World เจ็ดถ้วยนะคะ ห้าถ้วย The Lover Knight of Wands นะคะ โอ้ คุณทั้งสองนะ มันจะมีคนใดคนหนึ่งนะคะที่มีช้อยนะคะ เยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะ น่าจะเป็นเขานะคะที่มีช้อยนะคะ มีช้อยนะคะ แล้วก็ มีตัวเลือกนะคะ อาจจะทำให้คุณแบบเจ็บแล้วเจ็บอีกนะคะ ในขณะที่ยังไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะ ก็คืออาจจะยังแบบเป็นคนคุยกันอยู่นะคะ ยังเลือกอยู่อะเอาพูดง่ายๆ คุณก็อาจจะเป็นหนึ่งในนั้นในตัวเลือกของเขานะ เออ เขาก็ยังไม่เลือกใครนะคะ เขาก็ยังรู้สึกว่าเขายัง ดูสวยดูหล่ออะไรประมาณนี้ คือเขายังมีตัวเลือกเยอะนะคะ เขาก็เลยยังไม่จริงจังนะคะ แต่ว่าคุณนะคะ เริ่มมีความรู้สึกกับเขานะ อืม คุณเริ่มมีความรู้สึกกับเขานะคะ คุณเห็นเขาเวลา คุยกับคนอื่น คุณรู้สึกเจ็บ รู้สึกเศร้านะคะ คุณรู้สึกขืนข่มนะคะ ในจิตใจของคุณนะคะ คุณรู้สึกว่า เฮ้ย ทำไมอ่ะ ทำไมถึงแบบว่า ทำให้ฉันเจ็บอีกแล้ว อะไรประมาณนี้ คุณก็รู้สึกแบบนี้ตลอดนะคะ แต่คุณก็ ไม่ได้แบบพูดออกมานะ คุณก็เก็บไว้ข้างในในใจคุณอะอืม คุณก็เก็บไว้ข้างใน แต่คุณเป็นคนที่เข้มแข็งมากๆนะคะ คุณเป็นคนที่อดทนนะคะ อดทนต่อสู้นะคะ แต่เขาก็ยังไม่รู้ตัวหรอกว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะ เขายังเพลิดเพลินกับตัวเลือกของเขาเยอะแยะมากมาย มันขึ้นเจ็ดถ้วยนะคะ ขึ้น The Lover อีก มันก็เป็นความรักที่มีทางเลือกอยู่แล้ว The Lover นะจ๊ะ แล้วก็เจ็ดถ้วยอีกนะคะ มันก็เหมือนแบบ มีคนตั้งมากกว่าหนึ่งคนน่ะที่เข้ามาให้เขาเลือกอ่ะ เออ ที่เข้ามาให้เขาเลือกอะค่ะ เขาก็ไม่รู้จะเลือกใครนะคะ เขาคุยทั้งหมดน่ะ เออ หนึ่งในนั้นน่ะ ก็คือคุณที่ทำให้แบบ ตัวเองเจ็บนะคะ พอเห็นเขาคุยกับคนนั้นคนนี้คุณก็รู้สึกเจ็บนะคะ เออ แต่ถามว่าเขารู้สึกกับคุณไหม เขาก็รู้สึกนะ เออ เขาก็เหมือนอยากจะลองใจคุณว่าคุณจะเป็นยังไงนะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่ไม่แสดงออก เท่าที่เขาคุยมาทั้งหมด คุณเป็นคนที่ไม่แสดงออกที่สุดนะคะ คุณแข็ง นะคะ คุณจะไม่แสดงความรู้สึกที่อ่อนแอออกมาให้เขาเห็นนะคะ แต่คุณจะแสดงความรู้สึกอยู่ข้างในใจตัวเองนะคะ แล้วก็คร่ำครวญนะคะ รู้สึกเจ็บปวดเวลาเขาแบบทำอะไรที่ประชดประชันคุณนะคะ จนคุณรู้สึกว่าเฮ้ยอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ย เออ นั่นแหละ คุณพร้อมที่จะเดินจากเขาไปแล้วนะ คุณไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมที่เขาทำแบบนี้นะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่เจ้าชู้นะ คุณกำลังจะ ขี่ม้าหนีจากเขาแล้วนะคะ ออกจากความสัมพันธ์นี้แล้วนะคะ เพราะว่า คุณรับไม่ได้กับการที่จะมาเป็นตัวเลือกของเขานะคะ เพราะว่าคุณไม่โอเคนะ คุณก็เลยรู้สึกว่าฉันจะเดินออกจากบ้าน เอ เอฟ แล้วนะจ๊ะ ฉันจะเดินออกจากบ้าน เอ เอฟ แล้วนะ เออ แล้ว เขานะคะ ก็รู้สึกว่า จะไม่ยอมด้วยเสียจ้ะเหมือนจะเสียคุณไปนะ เหมือนเริ่มจะเสียคุณไปตอนแรกลันลาอยู่นะคะพอคุณจะเริ่มแบบ ถอยห่างหรือว่าเริ่มจริงจังคือคุณอะไม่ได้แคร์ไง คือเขาอะคิดว่าที่เขาประชดคุณอะหรือว่าเขาอาจจะคุยหลายๆคนอะเขาก็คิดว่าคุณคงจะง้อเขาแล้วก็คงจะไปคุกเข่าอ้อนวอนขอร้องเขาว่าให้คุยกับคุณคนเดียวนะเขาคงคิดอย่างนั้นนะแต่มันไม่ใช่อย่างนั้น คุณไม่โอเคคุณก็จะเป็นคนที่แบบว่ามีแบบศักดิ์ศรีของตัวเองอะ เออเป็นคนที่แบบว่าไม่ให้ใครหยามคุณได้นะ คุณก็เลยแบบว่าตัดสินใจถึงคุณจะเจ็บแค่ไหนคุณก็จะเดินออกด้วยความที่คุณเจ็บปวดนี่แหละ คุณคิดว่าเดินออกแบบนี้มันก็ไม่เป็นไรเพราะว่าเดี๋ยวมันก็หายเองเดี๋ยวมันก็หายเจ็บเองนะคะ เดี๋ยวสักวันหนึ่งเราไปแบบ อยู่กับตัวเองหรือว่าเราไปแบบว่าตั้งสตินะคะเราก็น่าจะผ่านพ้นปัญหานี้ได้นะคะ แต่ประเด็นก็คือว่านะคะ เขาก็ไม่ยอมคุณนะคะไม่ยอมปล่อยคุณไปนะคะ อ่าลองดูซิว่าความทรงจำของคุณเนี่ย ยังไงต่อนะ โอ้โหขนาดแรกๆก็แซ่บขนาดนี้แล้วคุณเอ้ย จะขนาดไหนจ๊ะที่รัก มาดูเลยสิความทรงจำเขาไม่ยอมให้คุณไปแล้วยังไงต่อ เออเจ็ดเหรียญนะคะ Strength Ace of Wands สี่เหรียญ Page of Wands ก็น่าน่ะสินะ เขาไม่ยอมให้คุณไปใช่ปะ ก็ เพราะเขารู้สึกแล้วไงเขารู้สึกกับคุณแล้วเพราะว่าตอนที่เริ่มจะเสียคุณไปหรือว่า คุณเริ่มจะไม่เอาเขาแล้วคุณเหมือนคุณจะอยู่ได้ด้วยตัวเองนะคะ ตอนแรกคุณอาจจะรู้สึกรักเขามากๆนะ เอ่อคุณรู้สึกรักเขามากคุณรู้สึกอยากจะ อยู่กับเขานะคะ แต่ว่ามันสลับกันนะคะคุณอืม คุณไม่ยอมนะคะคุณนะคะบอกเขาว่าเกิดว่าเขาไม่เลือกคุณ ก็ ทางใครทางมันนะคุณพูดอย่างนี้เลย คุณเชื่อไหมว่าเขายอมคุณนะคะสเตรงอืม เขายอมแล้วเขา มั่นคงกับคุณมากขึ้นนะ แล้วก็รู้สึกหวงแหนหึงหวงคุณด้วยนะคะ กลัวว่าคุณจะไปมีคนใหม่ แล้วก็ เขานะ มานั่งทบทวนกับตัวเอง เขากลัวว่าเขาอาจจะเสียคุณไปนะคะ เขานิสัย เหมือนแบบเด็กน้อยนะคุณนะเอออาจจะมีอายุมากกว่าคุณแต่ว่าก็ความรู้สึกเด็กน้อยนะคะ นั่งร้องไห้นะคะคนเดียวเขากลัวจะเสียคุณไปนะคะ ยิ่งคุณนิ่งนะคะยิ่งคุณเงียบนะคะเขายิ่งกลัวนะคะ ในความรู้สึกนั้นนะคะเขากลัวมากแล้วเขาก็มองความทรงจำที่คุณนะคะ เคยทำเรื่องดีๆให้กับเขานะคะ คุณนะคะ แก้ไขปัญหาทุกอย่างที่เข้ามานะคะ กับเขาแล้วคุณน่ะ คุณแก้หมดนะคะ โดยที่บางทีเขาก็ไม่รู้สึกเลยว่าบางครั้งเขาก็ทำให้คุณเดือดร้อนหรือว่าสร้างปัญหาให้คุณนะคะ แต่คุณก็ไม่เคยที่จะไปแบบว่าตอแยหรือว่าอะไรนะคะ แต่เขามารู้ความจริงก็ตอนที่คุณนะคะจะไปแล้วอะค่ะ เออ คุณบอกเขาหมด แต่คุณไม่ได้บอกตอนที่มันมีปัญหา คุณแก้หมดแล้วคุณค่อยมาบอกทีหลังนะคะ คุณก็บอกไปว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ มันเข้ามาในชีวิตคุณน่ะ มันวุ่นวายมาก ตั้งแต่ที่เขาเข้ามาในชีวิตนะคะ คุณก็เลยบอกเขาว่านะคะ ถ้าเกิดว่าคุณไปมีคนอื่นนะ เออ คุณไปคบกับคนอื่นนะคะ หมายถึงว่าคุณบอกเขาอะว่า ถ้าเกิดเขาอะไปมีคนอื่น ไปคบกับคนอื่น เออ ก็อย่าทำแบบนี้นะ อืม เพราะว่าอย่าทำปัญหาแบบนี้นะคะ อย่าสร้างปัญหาแบบนี้นะคะ ไม่มีใครจะทนเขาได้หรอก คุณบอกเขาอย่างนี้ อืม ไม่มีใครทนได้ ต้องเข้มแข็งนะคะ ถ้าเกิดว่าจะเลือกใครคนใดคนหนึ่งคุณต้องรักคนนั้นนะคะ คุณอย่าทำให้คนอื่นเหมือนแบบว่าอย่าทำให้แฟนตัวเองเดือดร้อนนะคะ ถ้าคุณเลือกเขาแล้วคุณก็ต้องรักษาเขาไว้ให้ดีๆนะคะ ไม่ใช่ปล่อยเขาทิ้งไปนะ แล้วคุณก็จะมาร้องไห้เสียใจทีหลังอะไรเงี้ย คุณก็บอกเขาอย่างนั้น อืม แล้วเขาก็มานั่งทบทวนนะ เขาก็รู้สึกอึ้งว่าสิ่งที่คุณเจอมาทำไมคุณไม่เคยบอกเขาเลย อืม แล้วสิ่งที่ผ่านมาที่เขาทำอะไรทุกๆอย่างที่เขาทำกับคุณนู่นนี่นั่น คุณรู้หมดทุกอย่างแล้วมันเซอร์ไพรส์เขามาก เขาก็งงว่า เอ้ย ทำไมคุณไม่เคยพูด อืม คุณไม่เคยบอกอะไรเรื่องราวที่คุณเจอกับคนอื่นๆที่ผ่านมา หรือบรรดาแฟนคลับของเขาที่มาแบบว่ามาวุ่นวายอะไรอย่างเงี้ยกับคุณนะ คุณก็ไม่เคยพูด เขาก็งงว่า เฮ้ย ทำไมคุณถึงเป็นคนที่แบบว่าสุดยอดขนาดนี้วะ ไม่เคยเจอ เออ ไม่เคยเจอเลย อะไรประมาณเนี้ย เขาคิดอย่างนั้นนะคุณ อืม เขาก็เลยงงว่า เฮ้ย ทำไมคุณถึงแบบเป็นคนที่มีความเข้มแข็งขนาดนี้ แล้วคุณก็จะเลิกง่ายๆอย่างนี้หรอ ทั้งๆที่มีความผูกพันกันมาตั้งแต่ไหนแต่ไร เจออุปสรรคกันมากี่ปีกี่ปี เออ จะเลิกกันแค่แป๊บเดียววินาทีเดียวอย่างนั้นเหรอ เขาคิดอย่างนั้นนะ เลิกกันแค่วินาทีเดียวอย่างนั้นเหรอ อะไรเงี้ย แล้วความสัมพันธ์ที่ผ่านมาความทรงจำที่ทั้งดีทั้งไม่ดีที่ผ่านอุปสรรคมาด้วยกันหลัง มันไม่มีค่าเลยเหรอ เขาพูดอย่างนั้นนะ เขาคิดอย่างนั้นนะ เออ แต่คุณจะไปไง คุณจะไม่เอาแล้ว อืม แต่เขาไม่ยอมไง เขารู้สึกหวงแหนนะ เขารู้สึกว่าเขาขาดคุณไม่ได้นะคะ พอ พอเขามาคิดทบทวนแล้วเขาอยู่กับตัวเองนะคะ เขาก็ขาดคุณไม่ได้จริงๆนะคะเขารู้สึกว่าคุณมีค่านะคะมีความแบบว่าล้ำค่านะคะ คือเป็นคนที่เติมเต็มทุกอย่างแล้วก็ทำให้เขาคิดได้หลายๆอย่างนะคะ จากที่เขานะคะ ไม่เคยคิดอะไรได้เลยนะคะหรือว่าในความรู้สึกเขาเขาอาจจะเป็นคนที่ คิดว่า เขาชนะตลอดนะคะแต่เขามาเจอคุณนะคะเขารู้สึกว่า คุณนะคะทำให้เขาแบบเปลี่ยนแปลงอะไรได้หลายๆอย่างนะคะโดยที่บางทีนะคะ บางครั้งคุณก็ ไม่ได้ทำอะไรนะคะคุณแค่พูดบางครั้งคำพูดของคุณน่ะมันกินใจเขานะคะ โดยที่บางทีนะคะ คุณก็ เฉยๆนะอืม แต่เวลาคุณพูดออกมามันจะ ทั้งหมดไงมันจะพูดแล้วจึกจึกจึกในใจเขาเลยอ่ะเออนั่นแหละ มันแบบว่ามันจี้ใจเขาอ่ะ อืม เขาก็เลยรู้สึกว่าเออมันจริงของคุณที่พูดอะไรอย่างเงี้ย แต่คุณมันก็เป็นคนที่เหมือนแบบว่า ไม่นะ ไม่พูดถ้ามันไม่จำเป็นแต่ว่าครั้งนี้มันจำเป็นนะคะ เพราะว่ามันเยอะมันแบบวุ่นวายมันยืดเยื้อนะคะมันไม่จบนะคะ อ่า แต่เขาก็เริ่มรักคุณแล้วนะคะรักคุณก็ตอนที่คุณเริ่มจะไม่รักเขาแล้วนะคะคุณเริ่มเบื่อ คุณเริ่มแบบว่าปัญหามันซ้ำซากมันจำเจ มันอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ยคุณก็เป็นแบบเนี้ยไม่อะไรนักหนากับฉันอะไรอย่างเงี้ยเออ คุณก็เริ่มขี้เบื่อเขานะคะกลายเป็นว่าเขามั่นคงกับคุณนะเขายอม ยอม อ้อนวอนขอร้องคุกเข่าอ้อนวอนคุณเลยว่ายอมทุกอย่าง นะ ยอม เขายอมคุณนี่ก็คือคุณนะอันนี้ก็คือราชสีห์นะคะ คุณคิดดูแล้วกันคุณนะคะบังคับราชสีห์ได้มันก็ไม่ใช่ธรรมดานะจ๊ะคุณ อืม คุณก็เจ๋งเหมือนกันว่ะอืม นั่นแหละประมาณนั้น เขาก็เลยคิดว่าความทรงจำที่ผ่านมามันก็รู้สึกว่า มันมีทั้งดีและไม่ดีนะคะส่วนมากมันก็ ดีนะคะในความทรงจำของเขาคือว่าคุณน่ะ ดีสำหรับเขานะคะคุณไม่เคยทำให้เขาแบบว่าเสียใจหรือว่า ไม่เคยทำให้เขาแบบว่า ลำบากใจนะคะ แต่เขาน่ะสิที่ทำให้คุณแบบว่าเสียใจและลำบากใจที่สุดนะคะ เขาก็มาคิดย้อนดูว่าสมควรแล้วที่คุณนะคะจะจัดการขั้นเด็ดขาดกับเขานะคะยื่นไม้ตายนะคะ Ace of Wands นะคะพูดคำเดียวคำไหนคำนั้นนะคะ ถ้าจะอยู่กับฉันนะคะคุณพูดอย่างนี้ถ้าจะอยู่กับฉันนะคะ คุณต้องจบกับทุกคนนะคะคุณต้องแบบว่า อย่ามาแบบมีอะไรที่แบบว่า วุ่นวาย นะคะถ้าเกิดคุณจะรักสนุกแบบนั้นคุณก็ไปนะคะคุณไม่ต้องมายุ่งกับฉันคุณพูดอย่างนี้นะจ๊ะ คุณ ใช้ไม้ตายนะคะนางก็อึ้ง ไปร้องไห้อยู่คนเดียวนะเออ นะคุณก็น่านะคุณนะ คุณก็โหดนะจ๊ะแต่คนนี้มันดื้อจริงๆดื้อ ถ้าคุณไม่ทำแบบนี้ก็คือไม่ได้อ่ะ อืม ความทรงจำของคุณนี่ก็ซาดิสนะอืม มาดูซิว่าไพ่จะแนะนำอะไรคุณนะคะ The Sun สองดาบ Knight of Pentacles นะคะ The Moon Two of Wands นะคะหรือว่าสองไม้นั่นเองนะคะ เขานะ ก็ยอมค่ะคุณเขายอมหยุดที่คุณเห็นไหมมันขึ้นหลังรับก็สีคาถาแล้วเขามั่นคงกับคุณนะคะ เออ เขามั่นคงกับคุณมาก เขาไม่ยอมให้แบบว่าสิ่งที่มันเป็นความทรงจำที่ดีของเขาอะหายไปนะคะ เขาไม่ยอมเสียคุณไปนะคะ เขาไม่ยอมที่จะ ให้ใครมาเป็นช้อยนะคะไม่ยอมแบบนี้ไม่ยอมมีหนึ่งมีสองนะคะเขาจะเลือกคุณคนเดียวนะคะ เออเขามั่นคงนะคะเขาพร้อมที่จะยื่น ความรู้สึกดีๆให้คุณ ทั้งๆที่ คุณก็รู้สึกแบบเบื่อเต็มทนแล้วเออคุณรู้สึกคุณอยากจะอยู่คนเดียวนะคะ The Moon คุณอยากจะอยู่ลับๆคนเดียวนะคะคุณไม่อยากจะยุ่งกับเขาแล้ว คุณไม่อยากจะเห็นหน้าเขาด้วยซ้ำเอาจริงแต่คุณไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดเขานะ หรือว่าไม่ได้แบบว่าอะไรคุณคือคุณไม่อยากจะเจอเขาอะอืม มันคือกลายเป็นว่าคุณไม่ได้รักเขาแล้วอะคุณเป็นแค่สงสารอะแต่เขารู้สึก มีความรักให้คุณอะ หมายถึงว่าเขาอยากจะ มีความมั่นคงกับคุณหรือว่าสร้าง อะไรกับคุณนะคะสร้างครอบครัวกับคุณ เขาไม่อยากจะให้ความทรงจำที่ดีๆนะคะที่คุณทำให้เขาหายไป เออ เขารู้ว่าเขาอะทำอะไรที่ไม่ดีกับคุณนะคะ เออเขาก็รู้เขาก็แย่นะคะ ไพ่หรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็เลยแนะนำว่านะคะมันขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของคุณนะคะ ลองให้โอกาสเขาสักครั้งหนึ่งได้ไหมถ้าเกิดเขาเลือกคุณแล้วอะ เออเขาตัดทุกคนแล้วก็ให้ลองลองให้โอกาสเขานะคะ ลองเปิดใจให้เขานิดนึงนะคะอย่าใจร้ายกับเขานักเลยนะคะแค่นี้เขาก็กินไม่ได้นอนไม่หลับนะคะ เขาก็มืดเหมือนกันนะคะเขาก็หาทางออกไม่เจอนะคะไม่รู้จะไปทางไหนทางนี้หรือทางซ้ายทางขวาก็ไม่รู้ อืม เหมือนคุณไม่ปรากฏตัวให้เขาเห็นเลยอะ คุณไม่ทำอะไรให้เขารู้เลยว่าเขา เขาคือเขาไม่รู้ว่าคุณทำอะไรอยู่อะเออ คือคุณก็อยู่เฉยๆของคุณอะคุณก็ ไม่ยุ่งกับเขาอะ แต่เขาอะจะไม่ไหวอืมเขาเหมือนมืดแปดด้านอะคุณเห็นไหม เขามืดแปดด้านเออ ไม่รู้ว่าเขาจะไปยังไงเขาจะหาทางออกยังไงนะคะ แต่คุณก็เฉยๆนะคุณก็ไม่ได้อะไรนะ แต่เขานี่แบบว่า เขามองว่าคุณคือแสงสว่างในชีวิตเขา The Sun นะ เขามองว่าคุณคือ สิ่งที่ดีๆสำหรับเขา เขาขาดคุณไม่ได้นะคะ ความทรงจำที่แสนดีของเขาก็คือคุณนะคะ ว้าว สุดยอด โอ้ ผู้ชายคนนี้นะคะ ผู้หญิงคนนี้นะคะ โรแมนติกซะเหลือเกินนะคะ สุดท้ายนะคะ ไพ่แนะนำบอกว่านะคะ คุณก็ต้องลองเปิดใจให้เขานะคะ จากราชสีห์ใหญ่โตนะคะ กลายเป็นแมวน้อยๆของคุณนะคะ คุณก็ลองเปิดใจให้เขานะคะ นิดนึงนะ ลองให้โอกาสเขานะคะ ว่าเขาจะปรับตัวได้แค่ไหน ถ้าเกิดว่าปรับตัวไม่ได้ ก็เดินคนละเส้นทางกันนะคะ แต่คิดว่านะคะ ไพ่บอกว่านะ น่าจะไม่คุยกับใครเลยอะ คุยกับคุณคนเดียว เพราะคุณดัดนิสัยหนักมากเหมือนกัน อืม แล้วเขาก็ไม่เคยเห็นใครมาดัดนิสัยเขาขนาดนี้ไง เออ นั่นแหละ เขากลัวนะคะ เขากลัวคุณมากนะคุณนะ กลัวจนขี้หดตดหายอ่ะ เอาพูดง่ายๆ จริงๆ อืม เขาแบบว่าเกือบหาทางออกไม่เจอ แต่ก็ยังมีแบบว่าแสงสว่างอยู่ปลายอุโมงค์อยู่ ก็คือยังมีแสงสว่างอยู่อ่ะคุณ นั่นแหละ ก็คือคุณให้โอกาสเขา คุณก็ยังแง้ม แง้มแบบว่าแสงให้เขาอยู่อ่ะ ให้เขาแบบพอเดินหาทางออกได้อ่ะ ตอนนั้นก็ยังมืดอยู่ในถ้ำอยู่ไง แต่คุณก็ยังแบบเปิดไฟให้เขาอยู่นิดนึงอ่ะ เขาก็เลยมองหาทางออกจากถ้ำนั้นได้อ่ะ เออ นั่นแหละ บอกไว้เลยว่าเขาไม่ยอมปล่อยคุณไปนะคะ เขาคิดว่าคุณคือความทรงจำดีๆสำหรับเขานะคะ ความทรงจำที่น่ารัก ความทรงจำที่ไม่มีใครที่อดทนเท่าคุณและ วีรกรรมเขาโคตรเยอะ แต่คุณก็ทนได้นะคะ จนคุณจะไม่ไหวคุณก็เลยแบบว่าพอไปคนละทาง อืม แต่พอเราจะไปคนละทางเขาไม่ยอมนะคะ เออ นั่นแหละ ก็คือสิ่งที่ Amazing มากนะคะ ที่คุณทำให้เขาเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้นะคะ จากเสือกลายเป็นแมว <laughs> จากสิงห์กลายเป็นหมาอะไรอย่างนี้ เออ คุณ คุณนี่ก็เจ๋งว่ะ ใช้วิธีนิ่งนะคะ สยบความเคลื่อนไหวนะคะ ไม่ทำอะไรนะคะ แค่พูดคำเดียวสองคำจบนะคะ แล้วก็เอาจริงนะคะ พูดจริง ทำจริงนะคะ ไม่ได้พูดเล่นๆนะคะ ไม่ได้แบบเป็นผู้หญิงที่แบบว่าด่าเจ๊ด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 ไม่ค่ะ คุณจะพูดแบบตึ๊บตัดตึ๊บตึ๊บเลยค่ะ จบนะคะ เขาก็กลัวนะคะ นั่นแหละ มันก็คือชีวิตความทรงจำของคุณและเขานะคะ ที่ตัดกันไม่ขาดนะคะ ก็ยังมีกันและกันนะคะ อาจจะมีความทรงจำทั้งดีและไม่ดีนะคะ มันก็เป็นประสบการณ์นะคะ หรือว่าเป็นอุปสรรคที่ต้องผ่านมาด้วยกันนะคะ เพื่อที่จะมีความรักที่แบบว่ามั่นคงหรือว่าเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ถ้าคุณจับมือผ่านอุปสรรคมาได้นะคะ นั่นแหละคือรักแท้ของคุณนะคะ เอาละก็จบไปแล้วนะคะ กับการทำนายของ random นะคะ มันอาจจะตรงหรือไม่ตรงกับคุณก็ได้นะคะ ถ้าตรงก็ถือว่าเป็นความทรงจำที่ มีความน่ารักนะคะ มีทั้งดีและไม่ดีนะคะ ถ้าไม่ตรงนะคะ ก็ถือว่ามาฟังในเล่านิทานนะคะ คนดีนะจ๊ะ ก็ให้ทุกคนนะคะ ถ้าเกิดเจอรักแท้แล้วคุณก็ต้องรักษาไว้ให้ดีๆนะคะ ถ้าเกิดเจอคนที่ดีๆแล้วคุณต้องรักษาเขาไว้นะคะ คุณไม่ใช่แบบว่า พอใกล้จะเสียเขาไปแล้วคุณค่อยมาแบบร้องห่มร้องไห้แล้วก็คุกเข่าอ้อนวอนขอร้องเขานะคะ ไม่ใช่นะคะคุณ คุณต้องรักษาเขาไว้ดีๆนะคะ ถ้าคุณเจอคนที่ใช่แล้วคุณหยุดนะ คุณอย่าไปเลือกคนหนึ่งคนสองคนสามนะคะ คุณอย่านะ คุณอย่าไปทำตัวเป็นเหมือน playboy playgirl อย่างเงี้ยไม่ใช่ คุณอย่าไปปูเสน่ห์เลย เดี๋ยวคุณจะเสียคนดีๆไปนะคะ เพราะฉะนั้นคุณต้องหยุดนะ อืม ถ้าคุณเจอคนที่ดีแล้วคุณก็ต้องหยุดนะคะ อย่าทำให้เขาเสียใจนะคะ อ่า มันจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับคุณนะคะ ถ้าเกิดว่าคุณเจอเขาแล้วคุณก็จะประสบความสำเร็จในชีวิต หรือว่าเขาอาจจะเปลี่ยนคุณให้เป็นคนใหม่ หรือเปลี่ยนเขาให้เป็นคนใหม่ก็ได้ เพราะว่าเจอคนดีๆ เขาก็จะต้องพาเราแบบก้าวหน้ารุ่งเรืองในหน้าที่การงานและครอบครัวการเงินฐานะทางสังคมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ จงรักษาไว้นะคะ ถ้าเกิดเจอคนที่ดีๆแล้วนะคะ ทุกคน โอเค ก็จบแล้วนะคะสำหรับความทรงจำของใครก็ไม่รู้นะจ๊ะ อาจจะเป็นของคุณหรือไม่ใช่ หรือเป็นของเขาก็ไม่ใช่ก็ไม่รู้นะคะ มันก็เป็นแค่สุ่มนะจ๊ะ เอาละก็ชอบนะคะ ก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ แจ้งเตือนนะคะ ว่าแนนมาแล้วนะคะ มาเสิร์ฟคุณถึงบ้านแล้วนะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย